ขาวสวยแบบนี้มีใครรู้บ้าง เอามาทำแบบนี้มีใครเคยกินบ้างไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ Onnynewzealand อีกเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ออนนี่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ทักทายมาพูดคุยกันได้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ Onnynewzealand อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ลงสวนจะลงสวน บ่ได้ดองกระเทียมนะ แต่ว่า เป็นดอกแล้ว เป็นดอกแล้วพี่น้อง ดอกหลายๆแล้ว สิเก็บเอาดอกกระเทียมจ้ะ กระเทียมป่านิวซีแลนด์อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ โดนแล้วบ่ได้ลงสวน สิเก็บเอา นี่ ไปผัดน้ำมันหอยนะคะ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง บ่เปลืองกระเทียมดีพร้อม ใส่กระเทียมเล็กน้อย อาจสิมีเสียงรบกวนในเด้อจ้ะเด้อ จะมีเสียง อาจจะมีเสียงเสียงลมแน่เนาะ มันขึ้นลายเป็นป่าแบบนี้ก็อันนี้ จักหน่อยก็ลงหัวเนาะ ต้นอ่อนมันก็กินไปบ่ได้ นี่ เก็บทัน ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิเอาดอก ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บเลยค่ะ บ่ได้เอาขากล้องลงมาพี่น้อง ถ้าตาลายก็ขอโทษขออภัยเด้อมื้อนี้ โอ้ย อันนี้ก็อีกอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่เขาเจ้าว่าเอียง บางทีก็เอิ้นเป็นที่หญ้าตั๊กแตนนะจ๊ะ แต่ที่นิวซีแลนด์ก็ พากันเอิ้นอัน หยัง ถั่วหิมะ เพราะว่ามันสิเกิดช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็ สงสัยคนเก็บกินบ่อันเบิดบ่นี่แหมบ่ค่อยงามเลยมื้อนี้ เพราะว่ามาอาทิตย์ที่แล้วนี่มาเก็บเนาะพวก ประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นก็มาเห็นนำ เพิ่นก็เลยว่าอุ้ย คือหลายแท้พะนะ เขาเจ้าก็เลยมาเก็บนำ เขมรนะ พอมาเก็บ นี่เขาเจ้าก็เลยฝนหยุดตกหมู่บ้านนี่เขาเจ้าก็เลยมาแล้วมั่งนี่ <laughs> มาเก็บก่อน เนาะ ก็เลยบ่เหลือหลาย แต่ก็มีพอได้กินอยู่ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาขา ไอ้มันตั้งขากล้องบ่ได้เนาะมันต้อง ขอกองก่อนเถอะ ถ้าตาลายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดน มาดามมาดามว่าซ่าน เลิศหรูอู้ฟ้าเวลากลับไทยนะ อยู่ต่างแดนก็หากินแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าอยากกินอาหารแบบบ้านๆเฮานะพี่น้อง ก็เลยมาหา เก็บ นำ เขานำมันหลังบ้านจังซี่นะ นี่ แบบนี้ละปีนี้เนาะ นี่แหละค่ะที่มาซา อันนี้กันกะบ่ไกลจากเฮือนเนาะก็เลย ก็ ย่างลงหลังบ้านไปนี่ เนาะ แล้วมันก็เป็นทางคน ย่างออกกำลังกายพร้อมเขาเจ้าก็เลย อยู่ทางแวะเก็บนะ เจ้าของบ่ได้ออกจากเฮือนจักเทื่อมันจั่งซี้ล่ะ ถ้าบ่คิดอยากอีหลีก็บ่เก็บบ่ออกมาเก็บเนาะ แต่ว่ากินก็แซ่บเด้ล่ะ เดี๋ยวสิเอาไปกินกับส้มตำ สิลวกอัน ดอกกระเทียม ป่านำตำส้มตำ แล้วก็สิอัน ผักอันนี้ก็สิกินกับสดๆสั่นตัวละพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันได้จ้ะเด้อ คลิปวิดีโอก็อาจสิยาวเกินไปอาจสิ นั่นแหละสิเอา ภาพให้เบิ่ง